สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family สวัสดีนะครับ
ค่ะ โอ้ยวันนี้
พี่ไปตามหารถบ้านมาเป็นปี
ค่ะ
ใช่ไหม วันนี้ขับรถ
บ้านออกตอมาอยู่ที่เชียงราย
วันนี้ขับรถมาที่จังหวัดเชียงรายมาเจอเนี่ยโต๊ะจอดอยู่เต็นท์นี้นะครับนี่ อ่า อะไรอ่ะภูผาพาณิชย์
หาพาณิชย์ค่ะ
ทางที่จะไป ไหนเนี่ย
ทางที่จะไปอ่าสิงห์ปาร์ค
อ๋อทางที่จะไปสิงห์ปาร์คจะไป อ่าสิงห์ปาร์คจะไปน้ำตกขุนกรนะครับ เส้นนี้
ค่ะ
มาเจอรถบ้านจอดขายอยู่นี่ เราเคยไปดูถึงในกรุงเทพนะครับไปตามหาเป็นไปตามหาที่กรุงเทพก็ยังไม่เจอนะครับ วันนี้มาเจออยู่นี่
ตามหาเป็นอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้
อืมวันนี้มามาจอดนานหรือยังครับพี่
อ๋อจอดได้สักสามเดือนแล้วครับ
สาม
ตโอ้เราไม่ได้มาเส้นนี้บ่อยเนาะ ไอ เต็นท์นี้อยู่ตรงไหนของเชียงรายครับนี่
อ๋อเส้นเอ่อ เขาเรียกอะไรเส้นเด่นห้าครับผม
อ๋อเลยเลยแยกเด่นห้ามานิดนึงก็จะเจอรถ จอดอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเดือนที่แล้วเธอมานะรถตู้คงไม่ได้นะ
ถ้าพี่ถ้าลุงเด่นมาเจอเมื่อเดือนก่อนนะก็ไม่แน่นะเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอชมหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ขอชมหน่อยนะครับ เป็นรถบ้านเป็นป้ายดำเป็นเขาเรียกว่ารถ รถเฉพาะกิจมอเตอร์โฮมนะครับก็คือมีห้องน้ำห้องท่ามีบ้านให้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรีวิวที่นี่หน่อยก่อนนี่มันดูนี่ภายในเป็นเกียร์ธรรมดานะครับอืมเกียร์ธรรมดาตรงห้องโดยสารกับห้องเนี้ยจะทะลุกัน
อืมสวยมาก
ว้าว นี่แหละเหมือนที่ลุงเด่นอยากได้ รถพวกนี้วิ่งไม่เยอะนะครับเนี่ย อ่าเพราะว่าเขา
เขาถอดรองเท้า
ต้องคนที่ชอบเที่ยวจริงๆเดี๋ยวถอดรองเท้าหน่อยนึงอ่า ตามไปดูเดี๋ยวขอใช้เลนส์วายถ่าย้
โอ
นะพาไปดูหน่อย พอเราเดินขึ้นมาเสร็จมันก็จะมีตัวนี้เป็น ที่วางถ้วยวางช้อนคือรถใช้งานจริงนะครับเนาะมี
มีที่เก็บของ
มีที่เก็บของ
เหมือนคอนโดเลยเนาะ
ฮะ
เหมือนขึ้นมาแล้วอยู่ในคอนโดเลยอ่ะ
อ่าแล้วก็ขึ้นมานี่ก็จะเป็น อ่า
อื มมีที่นอนข้างบน
มีแอร์ให้มีที่นอนด้านบนอีก
นี่ตรงนี้ก็เป็น
เธอเธอลองเปิดม่านให้มันสว่างนิดนึงได้ไหม
เปิดยังไงอ่ะ
ม่านนี่เปิดได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวนะไม่รู้เปิดได้ไหม เธอเอาลงหรือเปล่า หรือมันเปิดยังไงไม่รู้งั้นอย่าไปเปิดของเขาเลยเดี๋ยวของเขาจะพังก็มีเก๊ะอันนี้มี ตู้เย็น
อ่าตู้เย็นครับ
มีตู้เย็นให้ มีเก๊ะมีสวิตช์ควบคุมระบบภายใน
ที่เก็บของ
ครับ
อุ้ยกว้างมากเลยอ่ะ
แล้วก็มี ที่เก๊ะเก็บของให้มีแอร์เพดานนะครับมีแอร์เพดาน
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำใช่ไหมคะเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวมีเบาะ เบาะให้นั่งตัวนี้ปรับเป็นเตียงนอนได้นะครับเขาจะเขาจะมีวิธีปรับให้มันเป็นเตียงนอน
ครับผม
อ่ามีเตียงนอนได้แล้วชั้นบน
ชั้นบนเป็นที่นอนครับผม
ชั้นบนเป็นที่นอนนี่ครับคือ มาเดี๋ยวเปิดไฟให้หน่อยนี่มาเป็นครอบครัวก็เห็นไหมมี
อุ้ยสบายเลยกว้างเลยเนาะ
นอนได้สองคนสบายๆครับด้านบนนะครับข้างล่างนี่นอนก็อีกสักสองคนสบายๆเป็นยังไงแจ่มไหมตรงนี้เก๊ะ เก๊ะมีเก็บของได้
มีแอร์
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำครับผม
ตัวนี้กดปุ๊บ
โอ
โอ้้นี่ครับเปิดเข้ามาก็จะเป็น
มีเครื่องทำน้ำ
มีห้องน้ำส่วนตัวมีชักโครกมี ฝักบัว
เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีนะคะ
อ่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเหรอ โอ้มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับน่าไม่ธรรมดาใช่ไหม ก็เวลาเดินทาง
สะดวกสบายเลยค่ะ
ใช่ไหมเธอลองนั่งเธอลองนั่งดูนั่งดูหน่อยเนี่ย มันก็ เราไปจอดแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆหยุดบางแสนอย่างนี้นะ
อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ
ก็อยู่สบายอย่างนี้เลยอือหือ
ที่จริงถ้าเราเปิดตรงนี้ออกมันก็จะแสงสว่างมานะ
เดี๋ยวพี่เปิดตรงนี้ได้ไหมเปิดหน้าต่างพี่เปิดเป็นไหม มันเปิดยังไงครับเนี่ย
มันเปิดข้างใน
เปิดข้างในหรือเปิดข้างนอกครับ
น่าจะเปิดข้างในนี่แหละแต่เราเปิดไม่เป็น
ฮะ
มันมีตัวนั้นอยู่ข้างในครับต้องเอาผ้า
เดี๋ยวไหนไหนขอดูหน่อยนะ
ครับครับ
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยว
นี่ไงนี่ไงอ๋อ
อ๋อนี่ไง อ๋อ
นี่ไง
นี่เวลาเรานั่งอยู่เราก็จะเห็น
เห็นวิวแล้วเนี่ย
เอออย่างเงี้ยไหมโอ้โห
เราทำมาเจอช้า
อ่ะลองเปิดฝั่งนี้หน่อยเปิดฝั่งนี้นิดนึง อย่าให้อย่าให้เห็นแสงภายในครับ
เออโอ่
นี รถในฝันโรงเรียนฝันมานานมากเห็นไหม
้ นี่ตรงนี้เดินไปหาที่คนขับได้เลย
อ๋อคือคือตรงนี้แล้วก็เวลาเราคุยกับคนขับก็ ก็
พี่จะไปไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า จะแวะกินข้าวไหมจะอะไรไหมก็ก็จะเห็นนะครับเขาก็จะมีปริมาณแบตเตอรี่มีแอร์มีสวิตช์ไฟมีไฟมีอะไรหมดเนี่ย
อ่า
แต่มันต้องอาจจะมีสวิตช์เขาเพราะต้องขึ้นเบรกเกอร์ก่อนมั้งเนาะ
อืม ยังใหม่สะอาดอยู่เลยค่ะ
อืม ก็พอได้ครับ รถน่าจะเป็นปีสองพันเก้า สองพันสิบเนี่ยเนาะเพราะดูหน้าตาเหมือนวีโก้มันเป็นรถวีโก้ครับ
เอาแล้วปิดเปิดได้ปิดไม่เป็น
อันนี้ให้เขามาปิดเองนะก็เดี๋ยวเขาดูโดยรอบหน่อยขอดูโดยรอบหน่อย
โอ้ยสวยสวยสวย
อ๋อมีไฟทางขึ้นเห็นไหมเนี่ย
นี่ลุงเด่นเขาทำเขาทำเยอะนะที่เก็บของอะไรเยอะมากเลยอ่ะ
อ่า
เนี่ย
อืมเก็บของเก็บ
โอ้เก็บอะไรเก็บ
อ่า
ผ้าเก็บ สวยสวย
สวยงานลองเข้ามาดูลองเดี๋ยวลอง รีวิวรอบคันให้ดูก่อนนะเผื่อใครสนใจครับ ไหนเรามาดูรอบคันหน่อยดูมาดูรอบคันข้างหลังเขามีที่เสียบที่ขึ้น
มอไซค์ถ้าสมมติว่าจอดไว้แล้วก็เอามอไซค์ติดรถไปแล้วก็ไปปิกนิก
มอเตอร์ไซค์
แล้วก็เอามอไซค์
อ่า ครับอืม นี่ก็มีที่เสียบมอเตอร์ไซค์ตัวนั้นก็มีตัวกันเวลารถจอดสนิทก็เอาวางลงแล้วก็ให้รถมันไม่เวลาเราเดินบนรถมันจะได้มาขยม
ตอนนี้ก็เป็นที่เก็บอะไรไม่รู้นะคะ
เก็บน้ำเก็บอะไรอย่างงี้มั้ง
อะไรครับผม
ตัวตัวข้างหลังนี่เก็บอะไรครับเนี่ย
เป็นถังถังถัง
เก็บอ๋อเก็บ
เก็บปฏิกูลถังจากห้องน้ำใช่ไหมครับอ๋อถังจากห้องน้ำ นี่ก็จะมีตัวปล่อยน้ำมีหลายอย่างครับ นี่เป็นกระจกเป็นม่านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหน่อยกล้องจะได้เห็นเต็มเต็ม
นี่ นี่ถ้าได้คันนี้ไปไม่ต้องทำได้ไปเที่ยวแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
คือรถพวกรถบ้านรถเอ่อมอเตอร์โฮมชุดเอ่อพวกนี้คือมันเหมาะสมกับสถานการณ์ถ้าเที่ยวช่วงนี้นะ หนึ่งไม่ต้องเช่าโรงแรม คือไปไหนไปได้ทั่วประเทศ
ก็คือคันนี้จบเลยไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยครับคันนี้จบ
ครับ ซื้อไปก็
เออ
เติมน้ำมันเสร็จก็
ครับผม
ไปอย่างเดียว
ไป
คือชาร์จไฟจากที่บ้านไปแล้วก็ไปในป่าได้ยี่สิบชั่วโมง
อืมครับ
แบตเตอรี่จะเก็บไฟได้ประมาณยี่สิบ
ตอนนี้มันมีแบตเตอรี่มาใหม่ที่พี่สั่งซื้อไว้อะแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ก็ขนาดเปิดแอร์ได้สามสิบชั่วโมงอ่ะ ขนาดสี่ร้อยแอมป์อ่ะเราไปซื้ออินเวอร์เตอร์ใส่มาอีกไหม
ถ้าถึงบ้านก็
นี้ก็น่าจะเก็บน้ำเก็บอะไร
ถ้าถึงบ้านก็มีพวกปลั๊กเสียบได้เลยเสียบไฟ
อืมชาร์จแบตเข้าไปอีก
ชาร์จเลย
ชาร์จแบตเข้าไปอีกเนาะ
ครับผม
ครับ
ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็มา
ผมเคยไปขับรถไป ผมเคยขับรถไปตามหาถึงกรุงเทพนะ
ครับผม
ไปเป็น
เป็นอาทิตย์เลย
ไปกับพี่เคนอ่ะไปเป็นเกือบอาทิตย์อ่ะไปตามหาไม่เจอ มีคันหนึ่งอยู่แต่ว่า ไปไม่ทันที่ที่แรกเรานัดเขาไว้แล้วไปดูของเขาแต่เขาบอกให้มาจำแต่ผมก็ไม่กล้ามาจำยังไม่เห็นรถเนาะ
ครับ
พอเราไปถึงเขาขายไปแล้วคนใต้มาเอาไปอืมครับ
ไป ไปต่อรองกันได้อยู่
ครับ
ต่อรอง
อืม
ครับผม
ได้
ครับ
ครับ
นี่ก็ อ่าเป็นใครอยากใครอยากสนใจลองมาดูได้นะครับรถจอดอยู่ที่เชียงรายนะอยู่เต็นท์ภูผา
เบอร์โทรเนี่ยค่ะคุณเด่นที่
งามเนี่ยนะใครหรือว่าใครสนใจก็โทรตามนี้ได้เลยครับ
ค่ะ
เบอร์โทรตามนี้พี่เนาะ โทรตามเบอร์นี้ได้เลยครับนี่ก็ สวยดีเดี๋ยวพี่ขอพี่ให้ขอถ่ายพี่หน่อย
ได้ค่ะ
ถ่ายให้เห็นมุมกว้างๆรถหน่อยนะ ก็ สวยมากถูกใจอ่ะก็คือ ไปเที่ยวไปแคมปิ้งไปเดินทางก็ไปแบบครอบครัวมันก็เที่ยวได้ ได้สุดจุใจมาก คือบอกตรงๆที่ขึ้นมาดูเนี่ยคือเห็นแต่มีคนรีวิวแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงเป็นไงวันนี้ได้เห็นแล้วว่าอ๋อ ข้างในหรือ option มันเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้เราเด่นโรงเรียนก็เลย ก็ไปซื้อรถตู้มาแล้วเนาะแล้วก็ เอาไปทำเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะครับก็จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างใช้เวลาเอาไปจอดในบ้านเขาหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ อ่า อะไร อีกหนึ่งเดือนเราได้ใช้แน่นอนแต่มันมันก็ไม่ได้เป็นแบบรถบ้านก็คนละอย่างแต่ว่า option หรือว่า ของตกแต่งอ่ะไม่น้อยกว่าคันนี้แน่นอนเดี๋ยวรอดู อันนั้นก็
ค่ะ
ยาวเพราะรถตู้มันก็ยาวกว่านี้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์เนาะยาวกว่านี้หน่อยนึงนะครับก็ ใครสนใจมาดูได้ครับ
แต่ว่าถ้าใครที่มองหารถบ้านหรือว่าอะไรอยู่ตรงนี้มีมีตรงนี้หนึ่งคันนะคะ
มีตัวนี้หนึ่งคันที่เชียงรายเลย
ค่ะใกล้ๆคือเชียงรายอยู่ตรงนี้หนึ่งคัน
เลยจากสี่แยกเด่นห้ามา
ค่ะ
แล้วก็ทางที่จะมุ่งหน้าไปทางสิงห์ปาร์คเชียงรายเนาะ
ค่ะ search หาร้านภูผาพาณิชย์ก็เจอใช่ไหมพี่
ครับผมเจอครับแต่นี่สายสายตรงเลยค่ะอันนี้นำบัตรสายตรง
ค่ะ อ๋อนี่นามบัตรสายตรงเดี๋ยวเราจะฝากไว้ที่ในนี้ให้เนาะ
อ๋อนี่นี่ครับ
ครับผม
ครับอืมก็ ใครสนใจก็นี่นะถ้าโรงเรียนไม่มีรถตู้ก็ไม่แน่นะพอดีผมซื้อรถตู้แล้วไงผมเพิ่งซื้อรถตู้ไป
ค่ะ เออ
ไปเดือนกว่าเนี่ย
ค่ะตามหาแล้วตามหาอีกไม่ได้ก็เลย
ครับ สวยสวยสวยถ่ายรูปให้หน่อย
ค่ะ
กดกดภาพถ่ายให้หน่อยเอาเต็มเต็มคันเลย ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคนะต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับมีโอกาสก็หรือว่า
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองมาดูได้มีรถหลายคันนะไม่ใช่ขายแต่รถบ้านนะ
ค่ะ
แต่ผมว่าเป็นคันแรกของเชียงรายนะครับ ที่มีรถมีรถมีรถบ้านมาขายเนี่ย
ครับก็น่าจะใช่เห็นพูดหลายคนนะครับว่า
ค่ะ
ใช่
คันนี้คันแรก
ครับ สวยนะครับก็ มาเชียงรายหรือว่ามาเที่ยวหรือว่าคนเชียงรายอยากได้ก็เข้ามาดูได้นะครับรถจอดอยู่นี่ทุกวัน
มีรถบ้านก็สะดวกสบายอย่างหนึ่งไม่ต้องตามหาโรงแรม
ก็หา
เห็นที่ไหนสวยๆก็จอดแล้วพักเลย
อ่าอย่างเราก็เคยไปเที่ยวเห็นก็จุดสวยๆแต่มีคนขายของแต่ไม่มีที่พักเราก็สามารถถ้ามันปลอดภัยแล้วก็พักได้ไง
ค่ะ
เราก็ล็อกรถล็อกอะไรนอนก็ไม่มี เปิดแอร์ในรถเย็นฉ่ำสบายอืม
แล้วยิ่งช่วงนี้ช่วงท่องเที่ยวแล้วเนาะ
อ่า
อ่าเข้าเลย
เชียงรายก็บรรยากาศน่าเที่ยวแล้วต้องขอบคุณพี่มากๆนะครับมีโอกาสจะมารีวิวใหม่ครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับ ไปแล้วครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะมีผ่านไปผ่านมาแวะมาดูได้นะ รถบ้าน